เบิ่งก่อนนะถ่ายเบิ่งก่อนนะเพิ่นได้หยังมากินวะมื้อนี้ เพิ่นไปซื้อของว่า เอ้าอิหยังคือพ้าวแท้ เอ้าอิหยังอะ เมื่อกี้คือ คือไปช้าช้าบัดนี้คือพ้าวแท้ล่ะ อิหยังอ้ายคือพ้าวแท้
เอ้า
อิหยัง อันนี้
บ่รู้จักสมบ่
อันนี้เอ้ยถ่ายเล่นๆเด้อนี่อิหยัง
โอ้ย
ลองถ่ายเบิ่ง
เบิ่งนี่เบิ่งนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่ง
อิหยัง เบิ่งหยัง
เขาโหวตกันเนี่ย มันสิบ่ทันเนี่ยนี่
โพสต์หยัง
เดี๋ยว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  เปิดให้เบิ่งบอสโจเพิ่นแชร์มานี่
แชร์อิหยัง คือ คือพ้าวแท้
เดี๋ยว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  หาบ่พ้ออยู่เราโพสต์หลาย
มันสิบ่ได้ของกินมาบ่
เราโพสต์หลายแฮง ไสเรา หาบ่พ้อแล้วเดี๋ยวแป๊บนึง เฮ้ย
เอ้า
นี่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 
ไสไสอิหยังคือพ้าวแรงแท้
เบิ่ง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  เอามาเบิ่ง
ของกินก็บ่ได้ละมั้ง
นี่ได้ได้ได้ นี่พี่น้อง นี่ไหมโหวตไหม นี่ คมชัดลึกอวอร์ดเพจเพิ่นนี่ เพจ เฟซบุ๊ก นี่ เพิ่นว่ากลับมายิ่งใหญ่และภาคภูมิ นี่กับงานประกาศผลรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ดว่าซั่นประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกพี่น้อง เห็นบ่เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ นี่ เออ อีหลาอุ๋งอิ๋งเนี่ย รหัสเพิ่นเนี่ยไปอยู่ เค เอ สาม ครับ นี่ เค เอ สาม พี่น้อง ลูกทุ่งหมอลำครับขวัญใจมหาชนครับ นี่เพิ่นบอกว่าผู้ใดอ่า ผู้สนใจเนี่ยสามารถเสนอรายชื่อครับขวัญใจนะครับมหาชนครับครั้งที่สอง นะช่องทางหลักครับนี่นี่นี่กดเข้าไปฟึกนะครับแล้วก็หรือว่าจะเป็น เอส เอ็ม เอส นะครับเพิ่นสิมีโหวตแบบสองอันนะครับโหวตแบบ อ่าทางเว็บนี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะลิงก์เนี่ยแล้วก็ ไอ้ทาง เอส เอ็ม เอส นี่ครับเทื่อละหกบาทเพิ่นว่านะครับพิมพ์เนี่ยเห็นบ่ พิมพ์รหัสสาขา เค เอ ของเฮากะ เค เอ สาม ครับน้องอุ๋งอิ๋งอยู่ เค เอ สาม ครับ เค เอ สาม ครับ นี่ เค เอ สาม แล้วก็เว้นวรรคนะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้องนี่เพิ่นบอกว่าร่วมเสนอรายชื่อครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองนะครับถึงวันที่เจ็ด อ่ากรกฎาคมครับ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับเห็นบ่เห็นบ่พี่น้องอ่ากติกาครับการเสนอ ชื่อสาขาขวัญใจมหาชนครับคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ดครับโอ้ยเพจใหญ่ได้พี่น้องคัดเลือกผลงานนะครับที่เกิดขึ้นตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมหกห้าครับถึงสามสิบมิถุนายนหกหกน้องอุ๋งอิ๋งนะครับเริ่มมีซิงเกิลกะปีนี้ครับท่านอยู่แล้วพี่น้องนี่ผลงานเพลงเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่นะครับ ต้อง on air ในทีวีดิจิตอล อ่าหรือแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมหกห้าครับถึงสามสิบมิถุนายนหกหกครับ บาทที่นี่นะครับพี่น้องนี่สำคัญครับโหวตโหวตได้สองแบบเป็นบอเพิ่นบอกว่าผลงานของศิลปินนะครับ จะต้องเป็นผลงานสร้างสรรค์และเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้ที่รับชมแน่สัดส่วนคะแนนครับ ผู้ที่โหวตทาง เอส เอ็ม เอส นี่ครับเพิ่นให้คะแนนถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับแล้วก็นำผลโหวตจากเว็บไซต์เพิ่นนะนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์พี่น้อง นี่นะครับนี่เดี๋ยวผมลองกดเข้าไปเบิ่งปึ๊บ นี่ไหม เอ เค อิหยังก็ล่ะ เอ เค สาม นี่แม่นบ่อิหยังนี่ ลูกทุ่งหมอลำขวัญใจมหาชนผุนเด้เออนะครับ ผมจัดไปและบ่ติเดี๋ยวไม่ให้เบิ้งไม่ให้เบิ้งไม่ให้เบิ้งจัดหรือบ่จัด นี่พี่น้อง ผมก็ไป เอส เอ็ม เอส แล้ว ผมก็ไปใน เอส เอ็ม เอส เดี๋ยวเดี๋ยวสิเปิดให้เบิ้งนี่นะครับ เอส เอ็ม เอส จัดมาแล้วครับ นี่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 แบบนี้ครับ เค เอ สาม นี่ก็นะเว้นวรรคเห็นบ่ครับ มันชัดบ่ชัดชัดอยู่มั้งนะครับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่เห็นบ่ครับ จัดไปแล้วครับ เรียบร้อยสิบ สิบอันสิบอัน โอเคครับพี่น้อง เอาไว้ซ้ำนี่ละนะครับ ไปโหวตกันไปโหวตกันนี่มันสิเบิดเขตก่อนพี่น้องบางคนให้ในหูแล้วก็เฮ็ดบ่เป็นก็ลองเบิ่งครับลองเบิ่งเออโอเคครับพี่น้อง
มันเป็นแบบนี้บ่นี่
โชคดีมีชัยครับโอ้ยฝ่าวหลายฝ่าวหลายครับ
โอ๊ย ก็ว่าแล้วเฮ็ดหยัง
ไปไป